กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องทุกเกมก็อยู่ผมในเกมจัดทีมต่อสู้นะแบบเดินตารางแล้วก็ตัดฉากต่อสู้ภาพสวยงามมากนะก็ก่อนจะเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน Top Up นะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพนะมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมตอนนี้ พับจี นะทีมของนักบอลนะอ่า Tower of God New World ที่เราเล่นอยู่นะภาษาไทยโตไทยนะฮะก็อีกหลายๆเกมนะฮะใหญ่ๆมีหมดไม่ว่าจะเป็น Harry Potter Honkai Star Rail อ่าตัวใหม่นะแล้วก็ Dragon Net นะฮะยิ่งเติมเยอะยิ่งถูกนะฮะเติมแพ็คไหนก็ทักไปที่เพจจะมีแอดมินคอยบริการเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพนะฮะมาดู gameplay กันนะฮะเกมนี้ค่อนข้างจะโอเคเหมือนกันนะผมตัวนี้ ตอนนี้มีอยู่แค่เซิร์ฟเดียวนะฮะกลับไปได้เลยเฮ้ยอ้าวทำไมกึกกึกอ๋อนึกว่าไม่โหลดเนี่ยก็เป็นเกมที่มันจะเดินอ่ะตัวเล็กๆนะฮะเหมือนเกมคอมอ่ะแล้วพอตัดฉากต่อสู้ภาพก็จะเป็นแบบตัวใหญ่ๆนะสวยมากนี่ฮะเห็นไหมเป็นเหมือนภูมิประเทศกระดานอย่างนี้เลยนะฮะแต่ว่าเราเดินไปเรื่อยๆมันก็จะมี quest นู่นให้ทำนู่นทำนี่อ่าช่วงแรกก็จะคุยกันเยอะหน่อยนะฮะเป็นการเปิดตัวเนาะนี่ฮะก็เดินตามที่เขาบอกนะผมก็จะเปิดแผนที่นะผมไปเรื่อยๆก็จะเป็นกึ่งกึ่งเผ่านะฮะแล้วก็มีนักรบมีปีศาจนะฮะอีกหลายๆตัวละครนะฮะนี่ให้ไปไหนวะลุยเลยไหมล่ะ <laughs> เห็นอยู่เลยแวบๆเนี่ยมันไม่ให้ไปทางนี้วะมันให้เลี่ยงก่อนเปิดให้หมดครับผมมีอะไรเปิดแผนที่ให้หมดแล้วค่อยไปสอยนะผมอ่าตะกี้เห็นกองทัพแล้วนะปีศาจอันนี้เหมือน พี ซี เกมคอมสมัยก่อนเนาะจะมีชื่อว่าเกมอะไรไม่รู้มีหลายภาคด้วยนะคล้ายๆแล้วก็ตัดฉากต่อสู้อันนี้น่าจะให้มาปลดล็อกอะไรสักอย่างนะอะไรวะเนี่ยสองให้ทำตามนี้เหรออ๋อเรียงตามนี้นะฮะโอเคเรียงตามสีอันนี้อันแรกอันสองเฮ้ยอันอันสองนี่ สาม น่าจะเปิดปุ่มอะไรสักอย่าง อันนี้อันแรกแดงนะฮะ ดูจากฝั่งซ้ายนะผมเดาเอา โอเค หืมได้ไหม เดี๋ยว รอดูฉากต่อสู้นะครับผม แจ่มกว่านี้ เอ้า มันนานจัง อ่าน่าจะเปิด หลุมมิตินะประมาณนั้น อืม อ่าวาร์ปได้ครับผมไปที่อื่น อ่ากดเขียวๆ ไปไหนวะ อ๋อกดตรงนี้ เหมือนเดิน quest อะเนาะเดี๋ยวฉากต่อสู้จะมันนะฮะ เปิดไหมประตูเปิดป่ะ อ้าวประตูไม่เปิด เฮ้ย <laughs> ไม่เปิดวะ อ๋อมีแท่งหนึ่ง เนี่ยทางตันแล้ว อ๋อนี่ไงแท่ง ไป เปิดแล้ว อันนี้เข้าไปสู้ได้เลย ไปดิ ไปดิ โอ้ช้าจัด เอาแล้วครับได้ ต่อยกันแล้วครับผม เสียเวลาตั้งนาน เอา นี่ก็จัดทีมเรานะผม แข็งยืนก่อนยืนต่อ ยืนหลังนะครับผม นี่มันแจกมาแค่นี้ก่อนนะครับผม ก็ไปลุยกันก่อนนะ เฮ้ยอะไรวะ เนี่ยเหรอ ใช่เหรอ ไอตัวนี้มายืนหน้าเนี่ยนะ เนี่ยพอตัดฉากต่อสู้มาภาพก็จะสวยๆแบบนี้นะ อ่าลูดไปลูดมาเนี่ยปรับมุมกล้องได้นะฮะเออโอ้ย โอเคอยู่ ไกลไปเปล่าวะนี่ซูมออกได้ครับ นี่ใช้ท่าไม่ตายไปเยี่ยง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 เขาให้เนี่ย ปรับยังไงวะ โหใกล้เชียว เดี๋ยวหมุนมุมกล้องแบบไหนวะลืมแล้วโถ่ มุมนี้ไม่ค่อยแจ่มนะอันนี้กดดูกดดูได้กดสคริปต์ข้ามได้นะผม ต้องมุมกล้องอีกแบบนึงอ่ะ นี่มันใกล้ไป นะ พอตัดฉากต่อสู้ตัวโคตรใหญ่ภาพโคตรสวยนะ ก็เหมือนเกม พี ซี อ่ะนะครับผมสมัยก่อน โอ้โห ไอ้เหี้ยฝั่งซ้ายตอนแรกไม่สู้ มาเจอนี่โคตรเบลเลอร์เฮ้อเลยครับผม อย่างใหญ่นะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจะไม่พลาดข่าวสารเกมใหม่ๆก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผม กดทั้งหมดนะ ปิดเสียงไปก็ได้เดี๋ยวมันจะเด้งแจ้งเตือนจะไม่ไม่ต้องรำคาญนะฮะ ท่านก็จะได้รู้ว่าเอ้ยมีเกมใหม่มา ก็มาโหลดเล่นกันได้นะฮะ โอ้โห อันนี้ auto เออหมุนฉากนี้ดีกว่านี่ แล้วก็นี่ เลื่อนลูกกิ้งบนล่างได้นะ แพนด้าแม่งต่อยโคตรแรง นี่ auto แล้วไปยัง นักฆ่าสอยหลัง ดูเลือดบอสดิเลือดบอสแม่งโคตรเยอะ ชิบหาย ไม่น่าจะไหวเราอะ สวาบ หัวเบะ เฮ้ยไปทีละคนเลยวะ โอ้ใครสู้ได้ดูบอสมันวะดูตายหมดเลยครับผม คนน่าเกลียด เก่งเกินไม่เล่นด้วยแล้ว แล้วก็ตัดฉากมาข้างหน้าครับก็มีสร้างธงสร้างฐานอัพบ้างอัพบ้างเนาะ ตามนี้ครับเปิดกระชงกระชานะนี่ให้ให้แต่ตัวเดียวก่อนเนาะ เปิดสิบครั้งได้ตัวฮีโร่เลยนะฮะ แต่นี้มันแจก คร่าวๆก่อนให้เรานะกากๆหนึ่งตัวก็คือโอ้โห โอ้นี่เปิดจริงเราต้องใช้ตัวนี้เหรอเนี่ย ตายแล้ว หมดสภาพเลย ตั้งชื่อได้หมดนะครับผม แล้วแต่ใครจะตั้งเนาะ ชื่อไป ก็เนี่ยครับผมเล่นไปเรื่อยๆนะก็ทำนู่นทำนี่อัพตัวละครตัวละครเนี่ย ตะกี้น่าจะเป็นชุดของ นี่อย่างนี้ภาพสวยกว่าตะกี้จะน่าจะเป็นชุดทีมงานของไอ้นั่น ดูแผนที่ได้นะขวามือบน น่าเป็นทีมงานที่ ตัวอ่าเขาเรียกว่าตัวเริ่มต้นเนาะที่ต่อสู้กันอะไรเงี้ยแต่ตัวเริ่มต้นจริงๆของเราเนี่ยน่าจะกาก วิ่งตาม quest ไป ตะกี้มันวิ่งเองใช่ไหมนี่เราวิ่งตาม quest ไป เนี่ยเหมือนเกมคอมอ่ะนะฮะ แล้วก็ตัดฉากเป็น turn-based จัดทีมต่อสู้ อย่าบอกนะได้ตัวนี้มาเป็นเพื่อน โถเจอระหว่างทางแล้วด้วย ได้สองตัวแล้วครับแทงกับนักฆ่า นะเหมือนเกมคอมไหมภาพสวยนะอย่างเงี้ยเล่นในมือถือเนี่ยแจ่มเลย เอ๋ไหมมีสองตัวโถไปกำโถ แพ้ท่าตามนี้เลยแกบู <laughs> นะดูก่อน สู้ไหวไหม โอ้มันเปี้ยงยืนเสมอแท้งเลยเวียนเอ้ย อัพโอ้ warp ได้ด้วยโอ้เจ๋วเจ๋วอยู่ใช้ได้อยู่นะโอเค ก็ค่อยๆหาตัวละครแล้วกันนะไอ้นี่ก็น่าจะใช้ได้ยาวๆแหละแท้ง มาดูท่าไม่ตายก่อนฟึบกระโดดฟันนะแท้งอะ ไปเยี่ยงกลางโลโอเค โอ้มีสาม wave กดคูณสองยังไม่ได้ครับต้องเลเวลสิบห้า นี่กด auto ไปเลย ก็ประมาณนี้นะครับเอ่อช่วงแรกอาจจะไม่นั่น พอเล่นไปเรื่อยๆก็จะเป็นแบบนี้ต่อสู้เรื่อยๆครับสนุกดีครับผมน่าเล่นมากเนาะใครขี้เบื่อก็เล่นเกมนี้ไปก่อน ยังไงก็วันนี้ลงสองเกมตึงๆแล้วฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากร้านเติมเกมมาท็อปอัพของเราด้วยเจอกันใหม่สวัสดีครับผม